รถถังT61 เป็นหนึ่งในต้นแบบรถถังที่ถูกพัฒนาขึ้นในยุคสงครามเย็น เพื่อทดสอบเทคโนโลยีการรบและระบบเกราะของกองทัพในยุคใหม่ รถถังคันนี้มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์เพราะเป็นสะพานเชื่อมระหว่างยุคของรถถังหนักแบบดั้งเดิมกับยุคของรถถังหลักประจำการที่มีเทคโนโลยีขั้นสูงT61 ถูกออกแบบให้มีความเร็วความคล่องตัวและความทนทานสูงพร้อมกับระบบควบคุมการยิงที่ล้ำสมัยในยุคนั้น จุดมุ่งหมายของโครงการนี้คือการสร้างรถถังที่สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามใหม่ๆได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งจากอาวุธต่อต้านรถถังและเครื่องบินโจมตี รถถังT61 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลกำลังสูงพร้อมระบบส่งกำลังแบบใหม่ที่ช่วยให้สามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วบนทุกสภาพพื้นดิน ระบบกันสะเทือนของT61 ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยใช้เทคโนโลยีจากรถถังรุ่นก่อนหน้าอย่าง T55 และ T62 เพื่อให้สามารถรับแรงกระแทกและลดแรงสั่นสะเทือนขณะเคลื่อนที่ได้อย่างดีเยี่ยม ปืนหลักของรถถังT61 มีขนาด 105 มิลลิเมตร สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะและกระสุนระเบิดแรงสูงได้อย่างแม่นยำ ระบบควบคุมการยิงแบบอัตโนมัติช่วยให้พลยิงสามารถล็อกเป้าหมายได้แม้ในขณะรถถังเคลื่อนที่ ความสามารถนี้ถือเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญในยุคนั้น กล้องเล็งกลางวันและกลางคืนถูกติดตั้งเพื่อให้สามารถรบได้ทั้งกลางวันและกลางคืนโดยไม่สูญเสียความแม่นยำ โครงสร้างตัวถังของT61 ทำจากเหล็กกล้าเกรดพิเศษและวัสดุคอมโพสิตที่ออกแบบมาเพื่อลดน้ำหนักและเพิ่มความแข็งแรง สามารถทนต่อการโจมตีจากกระสุนปืนกลหนักและอาวุธระเบิดแรงสูงได้อย่างดี ด้านการป้องกันรถถังT61 มาพร้อมระบบเกราะแบบหลายชั้นที่ช่วยกระจายแรงกระแทกจากการยิง ระบบควันพรางตัวถูกติดตั้งเพื่อให้สามารถหลบหลีกจากการตรวจจับของศัตรูได้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับการล็อกเป้าหมายจากข้าศึก ซึ่งจะส่งสัญญาณเตือนให้ลูกเรือหลบหลีกหรือยิงตอบโต้ทันที ความสามารถเหล่านี้ทำให้ T61 ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในต้นแบบรถถังที่มีเทคโนโลยีก้าวล้ำที่สุดในยุคนั้น ในด้านความเร็วรถถังT61 สามารถเคลื่อนที่ได้สูงสุดถึง 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนลาดยาง และประมาณ 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนพื้นที่ขรุขระ ระบบเครื่องยนต์ได้รับการพัฒนาโดยใช้เทคโนโลยีใหม่ที่สามารถลดการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมระบบระบายความร้อนที่ทนต่ออุณหภูมิสูงในสนามรบ ปริมาณเชื้อเพลิงภายในรถถังเพียงพอให้เดินทางได้ระยะทางไกลกว่า 500 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงเพิ่มเติม หอปืนของT61 ได้รับการออกแบบให้มีมุมการหมุนกว้างถึง 360 องศาสามารถยิงตอบโต้เป้าหมายจากทุกทิศทางได้อย่างรวดเร็ว พลปืนใช้กล้องเล็งแบบอินฟราเรดเพื่อจับภาพความร้อนของข้าศึกในระยะไกล ระบบควบคุมการหมุนหอปืนใช้มอเตอร์ไฟฟ้าแรงสูงที่มีความแม่นยำสูงทำให้สามารถปรับเป้าหมายได้ภายในเสี้ยววินาที นอกจากนี้ยังมีระบบเสถียรภาพของปืนที่ช่วยให้การยิงมีความแม่นยำแม้ในขณะรถถังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง ลูกเรือของ T61 ประกอบด้วย 4 คนได้แก่ผู้บังคับการรถถังพลปืนพลบรรจุกระสุนและพลขับทุกตำแหน่งได้รับการจัดวางอย่างเป็นระบบเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติการ ช่องมองและหน้าจอควบคุมในห้องผู้บังคับการได้รับการออกแบบให้ใช้งานง่าย พร้อมระบบสื่อสารภายในที่สามารถเชื่อมโยงกับหน่วยรบอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ รถถัง T61 ยังติดตั้งระบบกรองอากาศและป้องกันอาวุธเคมี ชีวภาพและนิวเคลียร์เพื่อให้ลูกเรือสามารถรอดชีวิตในสภาพแวดล้อมที่เป็นอันตรายสูง โครงการพัฒนา T61 เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามในการสร้างรถถังต้นแบบรุ่นใหม่ที่สามารถตอบโจทย์การรบในอนาคต ถึงแม้ว่า T61 จะไม่ได้ถูกนำเข้าสู่สายการผลิตจำนวนมาก แต่เทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นในโครงการนี้ได้ถูกนำไปใช้ในรถถังรุ่นต่อมา เช่น T64 และ T72 ซึ่งกลายเป็นรถถังหลักที่มีชื่อเสียงระดับโลก T61 จึงถือเป็นรากฐานสำคัญของวิวัฒนาการรถถังยุคใหม่ ในด้านเทคโนโลยีการสื่อสาร T61 มีระบบวิทยุภายในที่สามารถส่งสัญญาณได้ไกลกว่า 20 กิโลเมตร พร้อมระบบเข้ารหัสข้อมูลเพื่อป้องกันการดักฟังจากศัตรู นอกจากนี้ยังมีระบบนำทางแบบยุคแรกที่ใช้คอมพิวเตอร์คำนวณตำแหน่งและเส้นทางอัตโนมัติ ช่วยให้รถถังสามารถเคลื่อนที่ในพื้นที่ซับซ้อนได้โดยไม่หลงทิศ สิ่งที่ทำให้ T61 โดดเด่นคือความสมดุลระหว่างพลังโจมตี การป้องกันและความคล่องตัวมันสามารถรับมือกับสถานการณ์การรบหลายรูปแบบได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นการรบในพื้นที่เปิด การรบในเมืองหรือการสนับสนุนทหารราบ T61 สามารถทำหน้าที่ได้ครบถ้วน รถถังต้นแบบคันนี้ยังถูกใช้ในการทดสอบระบบอาวุธใหม่ๆ รวมถึงการยิงด้วยกระสุนพลังงานสูง และการทดสอบเกราะแบบปฏิกิริยา ปัจจุบันแม้ว่า T61 จะไม่ถูกนำมาใช้งานในสนามรบจริง แต่รถถังต้นแบบนี้ยังคงถูกเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์ทางทหารบางแห่ง เพื่อเป็นหลักฐานทางวิศวกรรมและเทคโนโลยีการออกแบบยุคแรกเริ่มของรถถังสมัยใหม่ นักประวัติศาสตร์ทางทหารหลายคนยกย่องว่า T61 เป็นหนึ่งในก้าวสำคัญที่นำไปสู่ความสำเร็จของรถถังยุคต่อมา ความสมดุลระหว่างเทคโนโลยีและการใช้งานจริงของมันถือเป็นแนวทางให้กับนักออกแบบรถถังรุ่นใหม่ทั่วโลก ในยุคปัจจุบันแม้ว่ารถถังรุ่นใหม่จะมีระบบอัตโนมัติ ปัญญาประดิษฐ์และระบบป้องกันเชิงรุกแต่แนวคิดหลักที่ใช้ในการออกแบบ T61 ยังคงถูกนำมาใช้เช่นการผสมผสานระหว่างเกราะน้ำหนักเบากับความแข็งแรงสูง